ค่ะ ช่วงนี้อยู่กับขมิ้นชันตาบีจี
ครับ
นะ <coughs> ขมิ้นชันตาบีจีนะคุณผู้ชมนะฮะเขามีสารนะอะไรนะ
เคอร์คูมินอย
เคอร์คูมินอยด์ลดการอักเสบนะฮะของกระเพาะอาหาร
ครับ
แล้วก็ลำไส้นะฮะใครที่ปวดท้องจุกเสียดแน่นเฟ้อ อาหารเป็นพิษนะฮะสามารถที่จะทานได้ทำไมถึงทานได้เขาเขาแตกต่างจากขมิ้นชันที่ขายทั่วไปนะครับเพราะว่าขมิ้นชันตาบีจีเป็นขมิ้นคัดสกัดเอาเปลือกออกเหลือแต่เนื้อขมิ้นแบบร้อยเปอร์เซ็นต์บดผงเสร็จปั๊บใส่ในปริมาณที่เยอะกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณกินแค่เม็ดหนึ่งก็รู้เรื่องแล้วเพราะเขาใส่ถึงสี่ร้อยมิลลิกรัมจัดโปรพิเศษวันนี้มาพร้อมโปรหลักร้อยค่ะ
อืม จัดเลยนะครับหนึ่งกระปุกมีสามสิบแคปซูลด้วยกันครับกระปุกละสองร้อยเก้าสิบบาทแต่วันนี้มีโปรสบายกระเป๋านะครับซื้อห้ากระปุกราคาเหลือเพียงแค่ หนึ่งพัน บาทถ้วนเท่านั้นนะฮะสนใจโทรได้เลยครับศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด หนึ่ง แปด สี่ หก สอง สี่หรือที่ ไลน์ แอดสุขภาพดีสแกน คิว อาร์ Code มุมขวาหน้าจอได้เลยนะครับ
ค่ะ
อ่ะมาคุณผู้ชมครับมาในช่วงนี้ไปดูนี่ดีกว่าครับเขาบอกว่าฟ้าสายปวีณสุดาครับประกาศชัดเจนแล้วว่าเลิกประกวดนางงามนะครับ
ค่ะ
ไม่ลงแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเวทีไหนจังหวัดไหนก็ไม่ลงแล้วเพราะหลังจากก่อนหน้านี้เองก็มีกระแสข่าวว่าเธอจะมาประกวดเวทีแกนนะฮะแล้วก็เป็นกระแสกระแสแบบว่าโอ้โหหนักกันทีเดียวไปลงจังหวัดนั้นจังหวัดนี้จังหวัดนี้จังหวัดนั้นคราวนี้นะครับเจอฟ้าใสก็ต้องถามกันหน่อยนะครับถามถึงที่ไลฟ์สดบอกว่าจะไม่มีการประกวดนางงามอีกแล้วเนี่ยเป็นยังไง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ฟ้าใสก็บอกว่าอย่างที่ชี้ที่ชี้แจงในไลฟ์เลยก็คือว่ามันจะมีในหลากหลายเรื่องเลยนะฮะทั้งเรื่องของสัญญาด้วยแล้วก็สำหรับฟ้าใสเนี่ยทุกคนก็จะรู้ว่าฟ้าใสเนี่ยเป็นคนเต็มที่เวลาประกวดหรือว่าถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยออกมาแล้วไม่สามารถรีวิวผลิตภัณฑ์หรือสินค้าที่เราเป็นพรีเซนเตอร์หรือว่าอยากจะ ทำอะไรได้สักอย่างนะไม่ดีพอเนี่ยไม่เอาดีกว่า
ห้า ห้า
ไม่ขอไม่ทำดีกว่าก็เลยรู้สึกว่าเออเออไม่ไม่เต็มที่เดี๋ยวมันไปงานนั้นงานนี้พอมาประกวดก็ต้องพะวงกับงานประกวดอีกเนอะขอพอดีแหละเดี๋ยวต้องหยิบนั่นหยิบนี่มั่วไปหมดขอทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งก่อนนะฮะ
ห้า ค่ะเออ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คราวนี้นะครับก็เลยถามว่าเหมือนอยากจะประกวดแต่ว่าเงื่อนไข สัญญาที่ทำให้ ตัวเขาเองเนี่ยเลือกไม่ได้หรือยังไงหรือต้องไม่ประกวดดีกว่านะฮะ
ค่ะ
ทางฟ้าใสก็บอกว่าคือจริงๆเนี่ยทางบริษัทที่เราเซ็นสัญญาไปแล้วก็คือเขาก็บอกว่าถ้าจะไปประกวดอ่ะก็ไปประกวดได้เลยนะแต่เนื่องจากเรื่องของรายละเอียดข้อตกลงที่เซ็นสัญญาไปแล้วเนี่ยมันจะมีเรื่องของผลิตภัณฑ์ประเภทเดียวกันอยู่ไง
ค่ะ อ๋อค่ะ
อืม
เข้าใจ
แล้วของอย่างอื่นที่ทำให้เราเนี่ยไม่สามารถไปเต็มที่กับเวทีของถ้าอีกเวทีหนึ่งได้ว่างั้นเถอะนะครับ
ค่ะ
ถามว่าเสียดายหรือเปล่าฟ้าใสก็บอกว่าคำว่านางงามของเราเนี่ยคือ <coughs> นอกเหนือจากการเป็นผู้เข้าประกวดแล้วเราก็ยังเป็นโค้ชในการ train น้องๆในปีหน้าเนี่ยฟ้าใสก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่คือเป็นเป็น organize นะ
โอ๊ย
เอ่อไม่ต้องห่วงนะคะทุกคนคือไม่ว่าฟ้าเนี่ยจะมาแบบไหนแต่ตอนนี้เขาจะกลับมาอย่างแน่นอน
อืม
อืมเป็นไร
เป็นกระเทย
ไออยู่นั่นแหละนะฮะเขาบอกว่ามาในฐานะผู้เข้าประกวด อะไรเนี่ยแล้วคนจะฟังข่าวรู้เรื่องไหมเนี่ย
กูเห็นกระเทยน้อง แอล จี บี ที ฟิลิปปินส์
อืมไม่เกี่ยวนะบอกฟ้าใสบอกว่าอ่ะเนี่ยเดี๋ยวจะกลับมาเนี่ย ยังไม่จบใช่ไหม
มันคันคอ
อ่าก็คือกลับมาเป็นผู้ช่วยของพี่เอสเออเป็นพีดีพีดีปทุมธานีแต่ฟ้าใสก็ร่วมงานกับพี่วัดอยู่ดีนะฮะ
ค่ะ ดีแล้วค่ะลูก ดีแล้วค่ะ
อืม
<coughs> นะฮะอืม
คืออยากจะตอนนี้เองเนี่ยก็หลายคนก็พูดว่าโอ้เสียดายแล้วก็ฟ้าใสไม่มานะอะไรอย่างเงี้ยแล้วบางคนก็บอกว่าเวทีเวทีนั้นเวทีนี้มีการเปรียบเทียบกันเนี่ยเราก็ถามว่าอยากจะบอกอะไรกับคนที่ชอบเอาเวทีประกวดต่างๆมาเปรียบเทียบกันไหม
เป็นเรื่องปกติ
เออฟ้าใสก็เลยบอกว่าไม่ต้องการเป็นที่หนึ่งแต่ขอเป็นแค่ท็อปห้าในใจของทุกคนก็ดีใจแล้วค่ะ
ใช่ค่ะลูกขา
เอออะยังไงอะฟ้าใสไม่ได้มาประกวดสุดท้าย
เขาไม่มาหรอก
อืม
เพราะว่า
แล้วไหนตอนแรกไม่บอกมา
ตอนแรกก็เขาก็แหมนะ
นะอะไร
เขาก็ผลิตภัณฑ์มันคล้ายกันไงแล้วอีกอย่างหนึ่งตอนนี้เขาเป็น
อืม
business ไปแล้วอืมเขาไม่มาหรอกเออนะคะแต่ถ้ามาก็ดีค่ะลูกสนุกดีนะคะก็มาชนกับเจอเชอเอมเลยค่ะลูกนะคะเออนะคะแต่ว่าหนูไม่มาก็ไม่เป็นไรแล้วก็ไปช่วยพี่เอสไปนะคะเออช่วยพี่เอฟไปนะคะอืม
ครับ อืม อืม เออ ไปเป็นเบื้องหลังแทน ครับก็น่าจะ ทำให้ปทุมธานีน่าสนใจมากยิ่งขึ้น
ใช่ค่ะนี่ฉันดูการประกวด
เออ
Mister Korea International อยู่เนี่ย
อืม
โอ้โหมันเป็น signature ของประเทศเขาจริงๆนะเขาจะต้องใส่
ครับ
underwear underwear ธรรมดาสีขาวบางๆนะคะแล้วก็ body เนี่ยเราจะเห็นหมดเลยนะคะเนี่ย Mister Korea International ใครที่มี YouTube ก็เข้าไปดูได้นะคะที่เว็บ
อืม
เว็บ Real Miss Thailand เนี่ยนะคะ
ครับ
ของคุณหญิงกอบโกยนะคะเอามาลงกันนะคะ
อ่า
ทำให้ดิฉันเนี่ยไม่มีเวลาที่จะต้องมาดูนางงามเลยเพราะว่าน้องแต่ละคนที่ เห็นหมดเลยอ่ะอืม bye bye ด้วยน่ารักนะเกาหลีเนาะ
ครับ
เออนะคะเอาโอมพูดข่าวต่อไปเดี๋ยวแม่ดู Mister Korea ก่อน
นี่นะครับเดี๋ยวเรานะฮะมาดูการเปรียบที่ที่บอกว่าพูดถึงเวทีต่างๆใช่ไหม
ค่ะ
เรามาดูกันดีกว่าครับว่าวันนี้เขามาเปรียบเทียบกันห้าเวทีนะฮะว่าเป็นอะไรยังไงนะฮะก็เป็นเวทีที่ประกวดไปแล้วแล้วก็ได้ตำแหน่งไปแล้วแต่มาดูซิว่าตอนนี้คนที่ได้ตำแหน่งดำรงตำแหน่งอยู่เนี่ย
ค่ะ เออ ฉันว่าเขาข้อมูลเขาผิดนะเปล่าเนี่ย
ทำไมอ่ะ
แกรนไม่ใช่มาเลเซียนะเขาเป็นเวียดนามนะ
อืม
อืมแล้วก็เจ้าภาพไม่ใช่มาเลเซียนะเจ้าภาพรู้สึกว่าจะเป็นอินโดนะคะ
ใช่
อืมเนี่ย
อาจจะผิดพลาดหรือเปล่า
ใช่นะคะนี่ก็ลงมาเลเซียอีกนะอ๋อในมาเลเซียเหรอก็ไปงานมาเลเหรอไม่รู้นะอาจจะไปงานก็ได้นะ
เออ
อืมนะคะอ่ะฮานัสทำไมเหรอคะเกิดอะไรขึ้น
อ่าดูสิเขามาเปรียบเทียบกันไง ว่าคนที่ดำรงตำแหน่งตอนนี้ห้าคนที่ได้มงกุฎกันไปแล้วเนี่ยตั้งแต่รับมงไปจนถึงปัจจุบันเนี่ยตอนนี้ก็จะมีน้องมาแทน
จริงๆอะฮะคนอะมันสวยกันหมด
อืม
มันสวยกันหมดนั่นแหละแต่ว่าใครจะอยู่ในช่วงเวลาของความสวยได้ยาวนานที่สุด
อืม อือหือ
เราก็ต้องยอมรับนะคะว่า ไม่ว่าจะเป็น World Grand นะคะ
อืมอืม
Earth หรือว่า International เนี่ยทุกคนยังอยู่ในรูปลักษณ์เดิม
ครับ
โดยเฉพาะ International ซึ่งครองตำแหน่งมาสามปี
อืมอืม อืม
ก็ยังสวยเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยน
ครับ
แต่ว่าคนนี้เขาก็สวยมากพี่ก็เชียร์เขานะสำหรับฮานัสแห่งอินเดียที่ไปได้มิสยูนิเวิร์ส
อืม
แต่ตอนหลังเหมือนน้องเขา ระเบิดร่าง
ป่วยกินยา
พีร่าง
ป่วยกินยา
กูก็เห็นอีตัวที่มันอ้วนๆทุกตัวบอกป่วยทุกตัวแต่กูก็เห็นไปกินก๋วยเตี๋ยวตีหนึ่งตีสองตีสามตีสี่ทุกตัว
ก็ป่วยแล้วกินก๋วยเตี๋ยวไม่ได้ฮะ
เออกูป่วยแล้วมึงก็ต้องไม่แดกสิเออป่วยแล้วมึงก็ต้องนอนอยู่บนเตียงไม่ต้องมาทำมาหารับประทาน
เออ เอาไม่ได้เขาติดสัญญาต้องมาออกงาน
เออมึงก็นอนอยู่นะคะเออโอ้โห
อืม อืม
Mister Korea นะคะอ่ะต่อค่ะก็ ยอมรับนะว่าของป้าจูเนี่ยสวยจริง
อืม
ของป้าจูนี่สวยมากเลยนะในเอาภาพขึ้นหน่อยสิลูก
อืม
ที่เป็นสาวยุโรปคือจูเลียเนี่ยป้าจูเนี่ยหรือเจ๊จูที่หลายๆคนเรียกเนี่ย
เออ
แกก็ทำนางงามมาก่อนมิสยูนิเวิร์สนะคะ
ครับ
ทำมาก่อนทำมาก่อนปีสองปีเนาะ แล้วก็เป็นที่เวทีที่ยังอยู่ยงคงกระพันนะคะในสถานการณ์ที่
อืมอืมอืม
ทวีปแกก็ไม่ค่อยอยากจะส่งสักเท่าไหร่แล้วนะคะเพราะว่าผู้หญิงยุโรปเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นประเทศที่เจริญแล้วก็ไม่ให้ความสำคัญกับนางงามแล้ว
ครับ อืม
แต่แกก็ยังได้ตัวสวยๆมาเพราะว่ามิสเวิลด์คนนี้ก็เป็นสาวยุโรปนะคะ
อืม
สวยมากเลยนะคะผู้หญิงคนนี้สวยมากเลยแกก็เลือกแกก็คือจูเลียเนี่ยป้าจูเนี่ยนางงามของแกจะสวยสวยเหมือนเจ้าหญิง
อืม
ดุจเจ้าหญิงมาจากยุโรปนะคะมิสยูนิเวิร์สมิสยูนิเวิร์สก็จะสวยอีกลักษณะหนึ่งสวยแบบสวยบาดใจสวยฉลาดนะคะ
อืม ครับ ครับ
มิสอินเตอร์มิสอินเตอร์อันนี้สวยหวาน แขกหน้าหวานเอเชียหน้าหวานฝรั่งหน้าหวานผิวสีหน้าหวานหวานเออนะคะ
อืม
Earth Earth นี่ก็แล้วแต่บางปีก็สวย
อืม อืม
บางปีก็แปลก
อืม
บางปีก็ก็ก็คมมันแล้วแต่พี่ว่ามันแล้วแต่รสนิยมเจ้าของ
ครับ
มิสแกรนด์มิสแกรนด์ ก็ต้องยอมรับนะ ว่าควีนเทียนเนี่ย เป็นคนที่สตาฟไว้เลยนะ
อืม
ตั้งแต่วันมงจนถึงวันนี้นะคะนางก็ยังสวยเหมือนเดิมไม่มีเปลี่ยนนะคะ
ครับ
ถึงแม้ว่ารองหนึ่งของนางเนี่ยคนนั้นก็จะสวยบาดระเบิดระเบ้อเลยนะคะ แต่นั่นแหละค่ะนะคะ ก็เราก็ต้องยอมรับว่าผลเป็นเอกฉันท์กับควีนเทียนก็เป็นมิสแกรนด์อินเตอร์
อืม ใช่ใช่
นะคะแล้วหายไปไหน Supra ฉันเนี่ยหายไป
ซูเปอร์ไม่มี
มันต้องมี Supra ด้วยนะ
อืม
มันต้องเป็นหกอันนะ Supra ต้องมีนะคะอืมถ้าจะพูดถึงคนที่ได้มงกุฎนะไม่ได้พูดถึง Big Four Big Five อะไรนะคะ
ครับ
เออเอาเอาเวทีที่คนรู้จักแล้วกันนะคะ Supra ก็ต้องมีนะคะ
อ่า อืม
Supra หายไปเลยอ่ะ เออแล้วบีนีบีนี่ฉันฉันเห็นไม่เห็นมีมีมง Supra แล้วว่าหลังๆอ่ะ
เออ
นี่เป็นมง Globe มง Grand Intercon
อืม
แล้วก็ International
อืม
เออฉันไม่เห็น ซุปเปอร์ยังมีอีกไหมมีไหมพี่ไม่แน่ใจพี่ไม่ได้พี่ดูแวบๆไม่เห็นมันมีซุปเปอร์แล้วนะเหมือนเขาไปจัดแยกหรือเปล่า
อืม
นะคะอืม นะบนโลกใบนี้นะมันก็มีเวทีดังๆก็มีอยู่แค่นี้แหละค่ะ
ครับ
นะคะส่วนอินเตอร์คอนโกลบเกลิฟเนี่ยอันนี้ก็ไปทำ production ใหม่ก่อน
ครับ
นะคะเพราะว่า production ยังยังยังเบาๆไปนิดนึงนะคะแต่พวกนี้ก็เป็น
อ่า
production ใหญ่อะนะคะอ่ะหมดแล้วใช่ไหม
ครับ อ่าอันนี้เดี๋ยวพูดถึงเรื่องของนางงามจะไปต่อที่พี่วัดกันนิดหนึ่งดีกว่านิดหนึ่งนะ
ทำไมคะยังไม่จบเหรอคะพี่ณวัฒน์
อย่างเพราะพี่ณวัฒน์เองโพสต์ท้าค่ายเก่าอิงฟ้าสินะฮะบอกว่าปมฟ้อง
เออ
หนึ่งพันสองร้อย ล้านบาทเนี่ยท้าเลยนะฮะเพราะเป็นประเด็นที่สังคมกำลังจับตาดูอยู่นะซึ่งหลังจากที่ต้นสังกัดเก่าของอิงฟ้าได้ออกมาตอบโต้ใช่ไหมนะก็มีคนพูดเกินจริงเพื่อหวังผลเนี่ยปมข่าวฟ้องอิงฟ้าวลาหะ หนึ่งพันสองร้อย ล้านบาทยันว่าข้อมูลดังกล่าวเนี่ยไม่เป็นความจริงแล้วก็จะดำเนินคดีต่อผู้ที่ให้ข้อมูลเท็จทำให้บริษัทเสื่อมเสียชื่อเสียงล่าสุดเนี่ยพี่ณวัฒน์ก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวครั้งผ่านเลยบอกว่าพร้อมกับโพสต์ข้อความท้าไปยังค่ายดังกล่าวบอกว่าเนี่ยแน่ใจนะว่าฟ้องมาไม่ใช่ยอดประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ล้านถ้าใช่ถ้าใช่เนี่ยเดิมพันถอนฟ้องไหมรับคำท้าไหมครับนี่อย่างไรก็ตามครับคงต้องติดตามในเรื่องนี้กันต่อไปว่าในส่วนของคดีความจะเป็นอย่างไรและการฟ้องร้องครั้งนี้จะสูงถึง
อืมอืมอืม
หนึ่งพันสองร้อย ล้านบาทจริงหรือไม่เพราะตอนที่มีกระแสข่าวออกมาคนบอกโอ้ยมาแบบฟ้องเวอร์เลย หนึ่งพันสองร้อย ล้านโน่นนี่ต่างๆเอาหวังเพื่อเอาเงินโน่นนี่นั่นใช่ไหมค่ายก็บอกว่า เป็นข้อมูลเท็จนะเดี๋ยวจะฟ้องเพราะไม่ได้ฟ้อง หนึ่งพันสองร้อย ล้านบาทจนพี่วัดออกมาพูดว่าอ้าวก็ในนั้นเขียนว่าหนึ่งไม่ใช่พันล้านนะ
เขาบอกแล้วเขาบอกแล้วเขาบอกแล้ว
พันเออ การนี้พี่วัดก็เลยท้าอะไรเงี้ยอ้าวตอนเดิมพันไม่ล่ะถอนฟ้องก็ไม่ล่ะทำไม่ได้พันสองจริงอ่ะ
อืม
เออนี่ประมาณนี้
ก็เอานะค่อยๆคุยกันเชื่อพี่เต๋า
จะค่อยๆคุยได้ไหมนะสภาพขนาดนี้แหละ มันไม่ตอนถึงณขนาดเนี้ยแม่ใช้คำว่าค่อยๆคุยไม่ได้แหละ
ไม่ได้แล้ว
เออไม่ได้แล้วจะมาบอกว่าปานีปานอมมาคุยกันเห็นหน้าเขาโอมว่าไม่ได้แหละ
ไม่ได้แล้วเพราะว่า
โอมว่ามาถึงจุดที่แบบว่า
ทางนู้นเขาก็ไม่ยอมทางทางทางค่าย
มีมีดมีปืนก็ยกโชว์กันเลยนะ
แล้วเขาพูดชื่อค่ายแล้วนี่ได้ได้ได้แล้วนี่เอาเป็นข่าวเออทางค่ายค่ายค่ายของค่ายเก่าเขาก็ไม่ยอม
ก็พูดได้แต่ก็นั่นแหละ อืม
ทางนี้เขาก็
ก็สู้
เขาสู้
เออก็ใช่ไงแล้วแม่จะบอกเอาอะไรมาค่อยๆคุยกัน
นะคะ คนที่ปวดหัวคือใคร
ใคร
ศาล
อืม
อืม
แล้วแม่
นะคะ
ค่อยๆคุย
ใจเย็นๆค่ะใจเย็นๆโอ้ยมันก็ทำได้เธอมันเคยมีคนที่แบบว่าคิดว่าจะไม่คุยกันแล้วสุดท้ายก็ต้องมานั่งคุยกันก็มี
<laughs> คำนี้แล้วมันจะเย็นไหมอะ ใครอะ แล้วไม่คิดว่าพี่วายเขาจะไปนั่งคุยกับ
คุยเข้ามาเข้าไปเขาเข้าไปเขาคุย
ค่ายเก่าอะ แล้วคุยจะใจเย็นไหม
เขาคุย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 เดี๋ยววันที่เก้านี่เขาแถลงข่าวแล้ว
ก็คุยก็คุยไง อืม
เรื่องนี้แหละเขาคุยเขายินดีคุยนะคะการฟ้องร้อง
ครับ
วันนี้ฟ้องกันพรุ่งนี้อาจจะเป็นมิตรเป็นเพื่อนกันก็เยอะแยะ
อืม
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยใจเย็นๆค่ะสตินะคะต้องมีสติมาทั้งสองฝ่ายสติมาปัญญาเกิดสติเตลิดจะเกิดปัญหา
ครับ
นะคะ การที่ฟ้องไม่ได้หมายความว่าเราจะชนะทุกคดีนะคะ เราฟ้อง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 เขาเขาอาจจะมองแล้วว่าเราฟ้องเท็จ
อืม
เขาก็ฟ้องกลับข้อหาฟ้องเท็จ
ครับ
ฟ้องเท็จหนักกว่าฟ้องปกตินะคะ
อืม
อืมเพราะฉะนั้นเนี่ยใจเย็นๆมีสติกันค่ะนะคะอย่าใช้อารมณ์ค่อยๆคุยกันเชื่อพี่ค่ะ
ครับ อืม
นะคะอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ต้องนึกถึงหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า
ครับ
นะคะค่อยๆคุยกันถ้าคุยกันด้วยอารมณ์ไม่ได้ผลหรอกค่ะ
อืม
ต้องค่อยๆคุยกันเชื่อพี่นะคะ
ครับ
อืม
อ่านะ
แต่เมื่อวานเมื่อวานเท่าที่นับนับกันมาเนี่ย
ทำไม
ก็ประมาณนี้นะประมาณนี้เลยนะ
อ่า
เนี่ยเนี่ยแหละเนี่ยอย่างเงี้ยถูกแล้ว
ใช่ และเหตุใดทำไมค่ายเก่าถึงจะไปฟ้องคนที่แบบว่าให้ข่าวเท็จโน่นนี่นั่นอะไรต่าง
ใครพระวิวัฒน์ใช่ไหมไปบอกพันสองใช่ไหม
เออ
ฟ้องไม่ได้หรอกเพราะว่าเขาไปนับกันมาหมดแล้วเขานับแล้ว
เออ
มันมีมันมีอันนี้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 เราพูดตาม ข้อมูลนะคะ มันมีหลายยิบย่อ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 ยพอมันรวมแล้วเนี่ยมันอยู่ที่ตัวเลขนี้เลย
เออหนึ่งสอง
อืมอืม ใจเย็นๆค่อยๆคุยกันค่ะนะคะ อย่าไปอย่าไปอะไรไปจบที่ศาลไม่สนุกหรอกค่ะนะคะจบด้วยการเป็นมิตรกันจบด้วยการที่พูดคุยกันด้วยมีเหตุและผลเชื่อพี่เต๋า
อืม อืม อืม
นะคะ คนที่ ทุกข์คือตัวเรา
ครับ
คนที่รวยคือทนาย
อืม
อืม
ถูกต้องครับ
นะคะคนที่ติดคุกก็คือตัวโอม
ครับ อืม
คนที่ไม่ติดก็คือทนาย
อืม
อืม ทนายก็อันนี้พูดโดยรวมนะคะไม่เกี่ยวกับคดีนี้นะคะทนายก็จะบอกฟ้องเลยชนะชนะชนะฟ้องเลย
อืม
ไม่หรอกค่ะ
แต่จริงๆทนายได้ทั้งขึ้นทั้งล่องเลย
ทนายได้ทั้งขึ้นทั้งล่องนะคะ
อืม
คนรวยคือทนายนะคะ คนลำบากใจคือพวกเรา
ถูก
อืมนะคะเป็นมิตรกันดีกว่าจะดีกว่าเป็นศัตรูกัน
ครับ ครับ
นะคะเดี๋ยวพักกันสักครู่นึงก่อนเนาะ
ได้ครับ
ฝากไปด้วยขมิ้นชันตาบีจีค่ะ
ใครมีปัญหาโรคกระเพาะท้องอืดท้องเฟ้อแสบกระเพาะกรดไหลย้อนหรืออาหารเป็นพิษครับขมิ้นชันตรา บี จี เข้มข้นถึง สี่ร้อย มิลลิกรัมมีสารเคอร์คูมินอยด์ช่วยในการลดการอักเสบปัญหาในกระเพาะอาหารและก็ลำไส้นะครับจัดเลยนะครับวันนี้ขมิ้นชันตรา
ค่ะ
บี จี หนึ่งกระปุกมีสามสิบแคปซูลด้วยกันนะฮะกระปุกละ สองร้อยเก้าสิบ บาท แต่วันนี้มีโปรสบายกระเป๋าซื้อเยอะแต่จ่ายน้อย ห้ากระปุกราคาเหลือเพียงแค่ หนึ่งพัน บาททั่วเท่านั้นนะครับสนใจโทรเลยครับ ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด หนึ่ง แปด สี่ หก สอง สี่ หรือที่ไลน์สุขภาพดีสแกน คิว อาร์ Code มุ่งคว้าหน้าจอได้เลยกับขมิ้นชันตรา บี จี ครับ
พักสักครู่ค่ะชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด
ครับ
Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะฮะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ